บรรยากาศตอนเช้าตลาดตะพานหิน ช่วงเวลาแปดโมงเช้า มีของขายมากมาย นี่นี่ต้นอะไรเนี่ย
อันนี้มันเป็น
พญาจงอางป่ะ
เขาบอกว่าเป็นทศกัณฐ์
เอาเหรอ
แต่มันใหญ่กว่านี้เยอะนะครับ สูงสูงท่วมหัวแล้วใบอย่างนี้เลยเนี่ย ถ้าอยู่ใต้ในร่มนะ ตรงบ้านตาจิ้มอ่ะผมขอเข้าไปนะตอนแรกอ่ะ แต่ก็นานแล้วก็มันจะได้ลูกอ่ะ